จ้าเอ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ Bonjour tout le monde mes amis français venez venez manger avec moi ตักตักเดอเบิบมาค่ะเพื่อนๆจ้าลาบงัวลาบงัว ลาบงัว มาเด้อค่ะเด้อกินข้าวนำกันมื้อนี้ ฤกษ์งามยามดีเปียยายศิริพร หนึ่งข้าวกล่องบักใหญ่หนึ่ง <laughs> มาเด้อค่ะเด้อแซ่บๆนำกันเด้อ แซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อ นี่ มา ขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณเพื่อนใหม่ที่เข้ามาชมนะคะลาบงัวสู่กินได้มื้อนี้ลาบงัวลาบงัวลาบงัวมึงดูมึงดูมึงดู แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บแซ่บดีแซ่บดี มาเด้อผู้ใดอยากก็มาเด้อ แบ่งกินเอามันสิเป็นเงียนกินเนาะค่ะเนาะ ฉันบอกพวกเจ้าว่า หิว วันหยุดเด้อค่ะเด้อมื้อนี้วันหยุดวันหยุดของยายศิริพรเนาะค่ะเนาะมื้อนี้บ่ได้ไปบ่ได้ไปเฮ็ดงาน บ่ได้ไปเฮ็ดงานนะคะวันหยุดก็เลยเฮ็ดกับข้าวกินนะคะ มาเด้อค่ะเพื่อนๆมาเด้อ กินข้าวก่อนแซ่บๆนำกันเด้อ หิวแล้วหิวแล้ว กี่ผักหลายๆมีฮอดผักไส้พร้อมเด้อเพื่อนๆมันละเนาะ อืม แซ่บ อืม ครับ ตั้งแต่กะ ขอบคุณนะคะแม็กซี่นะคะขอบคุณที่เข้ามาชมช่องของยายศิริพรชัยภูมินะคะ ฝากช่องน้อยๆนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า YouTube ป้ายแดง มาเบิ่งคลิปให้แน่ เบิ่งโฆษณาให้แน่เด้อค่ะเด้อ มีโฆษณากับเบิ่งโฆษณาให้แน่อย่าขามโฆษณาเด้อเพื่อนๆจ๋า <laughs> ซอยเนี่ยเบิ่งให้แน่ สำหรับเพื่อนเก่าเออเพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ใจเย็นเด้อค่ะเด้อมันมาหายายศิริพรเราใจเย็นเดี๋ยวสิทยอยไปหาเนาะค่ะเนาะไปเยี่ยมไปยามเนาะ ทำงานต้องเข้าใจกันนะคะยายศิริพรทำงานไม่ค่อยมีเวลาเนาะค่ะเนาะ รักแล้วรักเลย ไม่ทิ้งกันนะคะ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เดี๋ยวที่เราบอกให้ฟังอีกดอก เรื่องราวเป็นยังไงอีกเนาะเนาะ ลูกโดด ปีมองปีมอง <coughs> เผ็ด ไปลาบงัวแซ่บเด้อเพื่อนๆไม่ได้กินโดนแล้ว กินลาบงัวเอาโซกเอาลาบเด้อค่ะเด้อ เฮงเฮงรวยรวยปังปังเด้อเพื่อนๆเด้อมากินน้ำกันเด้อนี่ลาบแซ่บ ไปซื้อมาเมื่อเช้าเนี่ย อือ เป็นหัวอยู่ แบบ เสียดายบ่มีอัน บีใช่เพื่อนๆ มีบีคมใช่ อืม แซ่บแซ่บแซ่บ ยกโปแถมก้อย ไม่ได้กินโดน แกง อืม ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะ ที่มา ซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้นะคะเพื่อนๆจ้ะ ยายศิริพรก็บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดคลิปหรอกเมีย ต้องไปทำงาน กลับมามาตอบคอมเมนต์เพื่อน ไปเยี่ยมซากก็ใจเย็นๆนะคะเด้อ ลูกสาวไปซื้อมันหลับมาให้ กินกับหลับพอดีเลย ข้าวเหนียว ปิดฝาไว้ก่อนมันสิแห้งผัดเปิดพัดลม เปิดพัดลม ลมพัดข้าวแห้งจ้ะ กองบางไงหนึ่ง <laughs> บางของเขาย้ายสีบอล เพื่อนๆเห็นปะ มีอยู่คลิปหนึ่งกันที่ว่าล่างกองเข่าขัดแบบใดไหนโบขัดแล้วๆขาวจั่วจ้ะ น้ำส้มสายชูเด้อเพื่อนๆน้ำส้มสายชูแล้วก็ผงซักผ้าค่ะแช่ไว้ ขาวจั่วเนี่ยเห็นปะ ขาวจั่วเลยเห็นปะ มีอยู่คลิปหนึ่งที่ว่ากองเข่าเป็นหมูนะคะกองเข่าเป็นหมูนั่นแหละแช่ไว้นะคะ แช่ไว้แล้วก็เอาน้ำส้มสายชูเนาะค่ะเนาะ ขัดกับแฟบโอ้ยขาวดีเป็นยังเพื่อนๆจ้านะคะ ฝากถึงเพื่อนๆที่ถามว่าสูตรล่างกองเข่านะคะเพื่อนๆจ้า แช่น้ำส้มสายชูนะคะเนาะคืนหนึ่ง ขัด ขัดเด้อค่ะเด้อกับแฟบหรือน้ำยา ล้างถ้วยก็ได้ออกค่ะ ขาวจั่วเลย มีอยู่คลิปนึงล้างของเขาให้เพื่อนเบิ่งอยู่ <laughs> เพื่อนบอกว่าคันได้ผลสำเร็จบอกในเด้อว่าซั่นเลยบ่มีเวลาเฮ็ดต่อนะคะคือแจ้งตรงนี้นะคะน้ำส้มสายชูเด้อเพื่อนๆเด้อสูตรสูตรล้างของเขาหมู่เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ก็ไปล้างของเขาซะเด้อผู้ใดของผู้ใดหมู่ <laughs> แช่น้ำส้มสายชูกับน้ำยาล้างถ้วยเด้อเพื่อนๆเด้อ แช่ไปคืนนึงขัดออกดีให้ ล้างดีไปตากแดด เทิงชวนกินข้าว เทิงบอกสูตรล้างของเขามื้อนี้ คลิปนี้มีประโยชน์นะคะ <laughs> แจ้งเฉลยอันคลิปล้างของเขาเลยนะเพื่อนๆ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดแชร์นะคะ เพื่อนๆ แชร์ไปให้คนอื่นเบิ่งนำเด้อค่ะเด้อ ว่ายายสิช่องของยายศิริพรชัยภูมิเป็นผู้ใดนะคะเราอยู่คนเดียวอยู่ฝรั่งเศสนะคะเนาะกับลูกเนาะ แชร์ไปให้โลกรู้ <laughs> แม่นบ่ อย่าเก็บไว้ผู้เดียวให้คนอื่นเบิ่งนำ อืม ครับ พริก เผ็ดเด้ Pimenté à mes amis hein. Avec tac tac le bœuf cru c'est bon. <laughs> Manger piment c'est bien pour la santé mes amis français. <laughs> เพิ่นบอกว่ากินพริกดีเด้เพื่อนๆกินเด้อจ้ะเด้อ อืม ลาบครึ่งกิโล ไปซื้อมาครึ่งกิโล ลูกสาวเขาบ่กล้ากินดิบดอกเขาคั่วเอาค่ะคั่วเอาลาบแล้วไปคั่ว แบบ เข้ากันดีให้ กับบักมะละ ครับ อืม ครับ เพื่อน เดี๋ยวจะคำบ่ คำบ่จะคำบ่ คำจะคำ ยั่วๆ เพื่อนๆจ้ะ ยายสิกินเบิ่งซ้ำนี่ละจ้ะ จ้าก็ไปหามากินเด้อค่ะเพื่อนเด้อ คันอยู่ใกล้ก็มากินน้ำกัน <laughs> นั่นล่ะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณทุกคนเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่มารับชมนะคะ อย่าลืม subscribe เป็นกำลังใจให้ยายศิริพรชัยภูมิด้วยนะคะ ช่องนะคะ ช่อง <laughs> ช่องยายศิริพรชัยภูมิ ช่องน้อยๆฝากด้วยเด้อค่ะเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ให้แน่นะคะ อืมจะได้มีคนรู้จักต่อๆกันไปเนาะค่ะเนาะ YouTube ป้ายแดง <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณที่มาคนทุกคนมา subscribe ให้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ นั่นแหละรักแน่นอนขอให้นานๆเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆจ๋าแล้วก็สู้ๆไปนำกันนะคะ เลิฟๆตามเดิมนะคะ เลิฟทุกคนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายนะคะ มาเด้อแซ่บๆนำกันไปแล้ว บ๊ายบาย